สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว เลือกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพรฟิตทูยูสกัดจากหญ้ารีแพรและว่านชักมดลูก เข้มข้นกลิ่นหอมถูกใจ
กลับเข้าสู่รายการรวย24ชั่วโมงกับผมกายบรินทร์อีกครั้งครับ มาดูคนที่อยู่ในระบบเครือข่ายขายตรง ยุคนี้กับยุคก่อนมันมีความแตกต่างกันเยอะ เยอะมากๆเลย เดี๋ยวนี้นะการหาข้อมูลข่าวสารนี่โหแบบง่ายเหลือเกิน สมัยก่อนก่อนที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวเรื่องระบบเครือข่ายขายตรงนะเรียนรู้จากใครรู้ไหม จากแม่ทีมเป็นหลักเลย พอแม่ทีมสั่งซ้ายก็ซ้ายขวาก็ขวาเพราะข้อมูลด้านอื่นเราไม่มีเลยโอกาสที่จะไปเสพไม่มีเลย มายุค10 กว่าปีที่ผ่านมา มันก็มีเริ่มมีสื่อขายตรงเข้ามา มันก็ยังไม่กว้างขวางนัก เราก็ได้เรียนรู้ แต่พวกแม่ทีมก็สามารถที่จะไปเขาเรียกไปครอบงำบางสิ่งบางอย่างได้จำนวนไม่น้อย แต่มายุคนี้สมัยที่เขาเรียกว่าเทคโนโลยีครองเมืองเนี่ยนะ ต้องยอมรับว่าหาข้อมูลได้ทุกมิติ เร็วมาก เวลามีเรื่อง มีอะไรมีเหตุการณ์อะไรแล้วแต่นะปุ๊บเลย ทันทีใช่ไหมคนโพสต์ไปเพราะเดี๋ยวนี้มันใช้กล้อง มือถือยุคใหม่นะมันต้องถ้าถ่ายรูปไม่ได้คนก็ไม่ซื้อหรอก ขี้หมูขี้หมาต้องถ่ายรูปได้อะ ชัดมากชัดน้อยมาอีกเรื่องหนึ่งแต่ต้องถ่ายได้ไง ถ่ายเสร็จปุ๊บโพสต์เล่นอินเทอร์เน็ตได้ทันทีเลยเนี่ยมันเร็วมากเลยนี่ เรียกว่าโลกสังคมมันไปเร็ว เมื่อสังคมมันไปเร็วแบบนี้ ถ้าเราอยู่ในระบบเครือข่ายหรือทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ย ล้าหลังเราคิดดูแล้วกัน ไม่เข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงมันเป็นอย่างไร โอ้โหพัฒนาการขายตรงเดี๋ยวนี้มันพัฒนาการไปมีการผสมสูตรผสมพันธุ์ไม่รู้ใครเป็นใครมั่วไปหมดตอนนี้ บริษัทนี้ไปจับมือกับบริษัทนี้บริษัทนี้ไปร่วมกับบริษัทนี้ สารพัด เขาเรียกว่า เหมือนงูพันกันอะอย่างนั้นอะ <laughs> เห็นไหมเครือข่ายขายตรงนี้มันโอ้ ไม่รู้มันมีหลายมิติจริงๆ ถ้าเราไม่ศึกษาเรียนรู้เลยเราก็จะจมปัก อยู่กับแบบเดิมๆ ผัวเดียวเมียเดียว แบบเดิมๆยุคนี้นะ สมาชิกคนหนึ่งนะจำไว้เลยนะ น้อยคนที่จะอยู่บริษัทเดียวเดี๋ยวนี้ ยกเว้นในพวกที่อยู่หัวหัวไม่กล้าไป แต่ที่แน่ๆผมรู้ตัวไม่กล้าแต่หานอมินีไปสมัครค่ายอื่น ไว้เรียบร้อย ก็เรียกเผื่อเหลือเผื่อขาด ผิดไหมไม่มีกฎหมายบังคับ ใช่ไหมก็แสดงว่าไม่ผิดอ่ะ แต่เพียงแต่ว่าให้มัน smooth หน่อยแล้วกัน ไม่ใช่เราไป บริษัทเดิมก็ทำอยู่ไม่ว่ากัน บริษัทใหม่ไปทำ แต่ไปโจมตีบริษัทเก่าเพื่อดึงลูกทีมไอ้แบบนี้มันผิดจรรยาบรรณ เขามีสิทธิ์ที่จะ ปลด ปล่อยไม่ใช่ปล่อยนะระงับการจ่ายค่าคอมมิชชั่นได้เลยหมายถึงบริษัทนั้นๆนะ คุณไปโจมตีใส่ร้ายป้ายสีเพื่อที่จะดึงสมาชิกเพราะบริษัทใหม่มันบอกได้เยอะ ก็ชวนคนไปเพื่อที่ตัวเองจะได้เยอะ ไอ้แบบนี้มันผิดไง งั้นเราต้องมีเป็นมืออาชีพเราอยู่หลายบริษัทไม่ว่ากัน แต่ต้องสร้างผลงานให้บริษัทนั้นๆ ให้เขามีตามสมควรไม่ใช่โหแบบไม่นั่นเลยอย่างนี้มันก็ไม่ได้ไง ใช่ไหมถ้าเก่งจริงไม่มีใครว่าหรอก แต่ถ้าเกิดแค่งูปลาแล้วโหไป เปิดรหัสทุกบริษัท ไม่สำเร็จเลยแม้แต่บริษัทเดียว คนที่ตามไปเขาเห็นบอกเขายี่เลยนะโอ้โหนี่ผู้นำจอมปลอมไง เขาเยี่ย เช่นเราทำอะไรก็แล้วแต่นะทำเครือข่ายขายตรงเนี่ยเมื่อเราเปิดกว้างโลกกว้างจิตใจรองรับข้อมูลข่าวสารที่มันพัฒนามากขึ้น บริษัทยุคใหม่เขาไม่จำกัดตัวเอง ถ้ามีโอกาส ผนึกกำลัง ร่วมมือ ต้องทำ จะไปอ้างนู่นอ้างนี่เดี๋ยวติดนู่นติดนี่ มันไม่ได้เขาเรียกว่าล้าหลัง บางสิ่งบางอย่างเราทำเองไม่ได้หรือเราไม่มีก็เรียกไม่มีโน้ตฮาวไม่มีต้นทุนในส่วนนั้น ถ้าเราจะร่วมมือจับมือกับคนที่มีต้นทุนในเรื่องแบบนั้นมา ไม่เป็นการเสียหายคนรวยๆเขาทำแบบนี้กันทั้งนั้น ทำไมบริษัทเครือข่ายขายตรงทำไมต้องจำกัดตัวเองอ่ะหรืออยากเป็นประธานชอบแหมเป็นประธานมันเด่นเว้ย เท่เว้ยแล้วเป็นประธานแต่ถ้าไปร่วมมือคนอื่นกลัวเราจะด้อยกว่าเขา ถ้าคิดแบบนี้นะโอกาสยิ่งใหญ่ถามว่ามีไหมมีน้อยมากเดี๋ยวนี้นะ ถ้าร่วมมือกันได้ต้องร่วมมือกัน ประธานไม่สนใจหรอกประธานไม่มีตังค์มีแต่นี่อ่ะ เป็นประธานในพระในโบสถ์นี่มันสักกว่าอีกอย่างน้อยก็มีคนบริจาคอ่ะ แต่ประธานบริษัทเครือข่ายขายตรงถ้าไม่แน่จริงนะจำไว้เลยนะ อย่าเป็นเลย ขอร้อง เป็นได้แค่3 เดือน6 เดือนหรือปีนึงเนี่ย หน้าจ๋องเหมือนเดิม กลายเป็นแม่ทีมอีกเหมือนเดิม เพราะคุณสมบัติความสามารถไม่ถึงไง บางคนเนี่ยคือเรียกวาง position ตัวเองไว้สูงเกินไป พอเสร็จแล้ว มันไม่ใช่อย่างที่ตัวเองคิดเนี่ย ตำแหน่งจำไว้เลยอย่าไปอยากได้ตำแหน่งสูงเกินไป พอตกลงมาแล้วอายเขาตายเลยนะ ผมนี่คนหนึ่งที่ไม่กล้าเป็นประธาน เอาจริงๆนะ ผมมีบริษัทในเครือประมาณ 5-6 บริษัทนะ จะบอกให้ทำหลายอย่างด้วย ผมไม่เคยกล้าเป็นประธานเลยแม้แต่บริษัทเดียวไม่กล้า ผมอยากเป็นคนธรรมดา ใช่ไหม เป็นพนักงานธรรมดาเป็นคนทำงานธรรมดานี่แหละ ไม่อยากเป็นตำแหน่งสูงๆเลย ผิดพลาดมาประการใดผมยังติดดินได้ไงใช่ไหม ถ้ามันดีมันร่ำรวยไปก็ดีไปถ้ามันตกมาล่ะถ้ามัน ก็เรียกมันเจ๊งมาล่ะผมยังอยู่ได้ไงไม่บีบคั้นไม่กดดันตัวเองได้ ไม่กดดันตัวเอง เพราะเราถ้าเกิดไปตั้ง position หรือบทบาทตัวเองไว้สูงเกินไปตำแหน่งไว้สูงนี่มันอันตราย ผมจะไม่เห็นด้วยนะบางคนนะโอ้ตำแหน่งสูงบางทีความสามารถไม่ถึง นี่ก็อันตรายนะ ความสามารถงูงูปลาปลายังแค่ก้ำก้ำกึ่งกึ่งแต่มีตำแหน่งสูงลิ่วเลยเกินความสามารถเงี้ยนี่ก็อันตรายต้องระมัดระวังนะแต่คนส่วนใหญ่ชอบติดยศถาบรรดาศักดิ์มากเลยแต่ความสามารถไม่ถึงเนี่ยแป๊ก เครือข่ายขายตรงจำนวนไม่น้อยเป็นแบบนี้แหละแค่นั้นอย่าไปยึดมั่นถือมั่นกับยศถาบรรดาศักดิ์กับตำแหน่งนั้นมากนักยึดถือความสามารถเป็นหลักดีกว่า รายการรวย24ชั่วโมงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมา ผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ